คันไม้คันมือแล้วว่าอยากเติมเกมอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้แพ็คต้อนรับเหรอ แพ็ค starter 1,500 วอนจัดไป กูเจอแล้ว มันต้องแพ็คนี้ เอาเงินผมไปเลยครับ 1,500 วอน เอาเงินผมไปเลยครับ หาตั้งนานนะอยู่ไหน
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
ไหนอ่ะ กูจ่ายไปแล้วไหนอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นเข้าอ่ะ ออกเข้าเกมใหม่ปะทำไม
ดูระบบซักหน่อย
ไม่เห็นเข้าอ่ะ
มีของสวยๆ
ซื้อไปแล้ว
เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ซื้อไปแล้วทำไมไม่เห็นเข้าอ่ะออกเข้าใหม่นะ หักตังค์ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหักตังค์ไปแล้วเฮ้ย ไปหักตังค์ไปแล้ว แต่ ทำไมของผมไม่เข้าเอามาก็กราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับยินดีรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับเมื่อคืนเราเพิ่ง live stream Seven Knights ไปใช่ปะก็เพิ่งเติมแพ็ค starter 35 บาทไปนะครับแล้วคือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่เข้านะครับผมเล่นผ่านตัว Google Play
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
Game Beta ผมเติมแพ็คอันนี้ไปเนี่ยนะไอ้แพ็คเนี้ย ใช่ไหมคุณเป็นเจ้าของรายการนี้อยู่แล้วนะครับมันก็ขึ้นแบบนี้ สามารถรับรางวัลหลังจากชำระเงินเรียบร้อยแล้วแต่ผมชำระเงินไปตอนเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ดูนะผมก็งงว่ามันเป็นที่ระบบเกมหรือว่ามันเป็นที่เราหรือว่ามันเป็นที่อะไรแต่ผมทักไปหาทีมงานแล้วล่ะทีมงานบอกวิธีมาแล้วเขาบอกให้ลองเช็ค mailbox ดูว่ามีไหมนะครับ
มีข่าวดีเพียบเลยค่ะ
mailbox ก็ไม่มีนะครับเพราะว่า ผมอยากได้ตัวนี้ไง ชำระเงินครั้งแรกใช่ปะ35 บาท แล้วมันก็จะได้แพ็คอะไรก็ไม่รู้อีกแหละ ผมก็หยอดไปนี่ก็6 โมงแล้วของก็ยังไม่เข้านะครับก็เลยจะมาทำตามที่ พี่เขาแนะนำนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะใครเป็นบ้างแบบเติมเงินแล้วไม่เข้าหักเงินไปแล้วแต่ไม่ได้ของนะครับผมก็งงเหมือนกันใครเป็นบ้างเม้นมานะครับจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาไงนะตอนแรกผมว่าจะเติมเยอะกว่านี้อยู่แต่แบบไอ้เหี้ยแม่ง มันถึงก็เอากูเลยเหรอ เขาบอกว่าให้ตั้งค่าบัญชีนะครับก็เข้าตรงนี้ แล้วก็เข้าบัญชีไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้ ใช่ไหม ศูนย์บริการลูกค้า แล้วก็เรียกดูประวัติการชำระเงิน นี่ไงนะครับ ที่ผมเติมไปใช่ไหม ไม่รู้นะ อ้าวไม่มีรายละเอียดการชำระเงิน อ้าว คือเหี้ยอะไรกูชำระไปแล้วผมไม่มั่นใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ การชำระเงิน ปัญหานี่ไงนะครับทุกคนต้องเป็นแน่เลยปัญหาไม่ได้รับรางวัลจากการชำระเงินครั้งแรก เวอร์ชัน PC ปัญหาไม่ได้รับสินค้าเมื่อชำระเงิน หรือยังไง ปัญหาสินค้า PC นะครับ เดี๋ยวผมใส่ UI ก่อนนะ เอ้ยมันยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอวะแค่แพ็ค35 บาทเอง ฮะ มันยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เรียบร้อยนะครับหากมีการตอบกลับจะแจ้งไปในรูปแบบอีเมล ไม่ได้รับสินค้าโอเคประมาณนี้นะครับ ใครมีปัญหาอย่างนี้แก้ไขยังไงนะครับแนะนำกันเข้ามาได้ผมไม่ได้มีปัญหาเกมนะผมแค่รู้สึกว่าไอ้สักกูเติมเกมไปแล้วกูต้องได้ของดิวะ กูต้องได้ของดิ
หาอะไรอยู่เหรอคะ
เข้าใจคนอยากเล่นเกมตอนแรกผมจะเติมแพ็คนี้นะครับเพราะว่ามันได้ตัว
มีทุกอย่างเลยค่ะ
EXP ได้สะสมด้วยใช่ไหม28 วันนะครับได้ตั้งวันละ200เพชรได้ตั้ง56เนี่ย5,600เพชรนะครับผมแบบกะเล่นเรื่อยๆไงเอาไปมาแม่ง เสียความมั่นใจในการเติมไปเลยกูเศร้าเลย เปิดกาชาก็เกลือ แถมกูต้องมาเจอระบบเติมเกมห่วยแตกอีกเค
สูงสัก
กูไม่เข้าใจ
และสง่างาม
ช่องเรา TPGM มีเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับแม่งเพิ่งแพ้อารีนามาเพิ่งหัวร้อนเลยโอเคเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงจะได้ตอนไหนนะครับก็ แนะนำทีมเข้ามาหน่อยดิทุกคน ผมมี
สูงสัก
ไม่ค่อยมีตัวดีส่วนมากก็ตัวฟรีอ่ะ
และสง่างาม
ส่วนมากก็ตัวฟรีอ่ะไปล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 ะ แต่เกมมันเล่นดูดเวลามากเลยแม่งเล่นแป๊บเดียว3 ชั่วโมงกว่านะฮะ เดี๋ยวจิ้มอารีนาสักรอบโชว์เพื่อนไปให้รู้ว่าเรามันตึงเปี้ยตึงเปี้ยผมบอกไว้ก่อนว่าผมยังไม่ได้ศึกษาตัวเกมนะ
รัติการมาเยือน วิชาลับ พายุมีดสั้น
มันหรือผมเนี่ย โดนไปก่อนนี่มึงช้ามันก็โดนดิครับเพื่อน
รู้ไว้ซะว่าเรามันคนละชั้น
แต่ตัวฟรีเขาแจกโหดอยู่นะก็ถือว่าได้เมลตอบกลับมาไวนะครับนี่เขาตอบกลับมาแล้วนะครับสวัสดีครับนักผจญภัยนะครับที่ติดต่อฝ่าย Seven Knights Rebirth นะครับทีมงานอยู่ระหว่างรับเรื่องตรวจสอบโดยปกติแล้วจะถูกประมวลส่งมอบสินค้าภายใน 48 ชั่วโมงแล้ววันนี้แม่งเป็นวันเสาร์ 27 กันยา นะครับ48 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าหากซื้อล้มเหลวจะมีการยกเลิก คืนเงินให้กูไม่อยากได้ตังค์กูอยากได้สินค้า ทางนั้นทีมงานจะติดต่อกลับ หลังตรวจสอบภายใน 48 ชั่วโมง 2 วันเหรอ 48 ชั่วโมง เรียบร้อยแล้วระยะเวลาในการดำเนินการขั้นต่ำ3 วันหยุดเสาร์อาทิตย์ไอ้เหี้ยกูลบเกมทิ้งดีกว่าปวดหัว ไอ้เหี้ยปวดหัว ไม่อยากเล่นละ ไม่อยากเล่นละ ซื้อของให้ทำไมมันนานวะมันเป็นไหมทุกคนถ้าซื้อในมือถือเป็นไหม ผมก็เล่นเกมมือถือใน PC ไงผมก็ไม่ได้เล่นเกมมือถือในมือถือไง หรือว่าจะเป็นโรคจิตอะไรของผมวะ
ยินดีต้อนรับจ้า
น่าเบื่อว่ะ เปิดกาชา
ขอให้โชคดีนะ
โจ้มา ขอตึงๆหน่อยถ้าไม่ตึงกูจะลบเกมโชว์เลย ขี้เกียจรอปัญหาแล้วเบื่อนะ กูไม่อยากได้ตังค์คืนด้วยกูอยากได้แพ็คขอตึงๆมา ตึงปะ ตึงนี่ตึงทุกจุด เศร้าจัง bye bye เจอกันเกมต่อไปทุกคน